ไม่มั่นใจมีหน้าอกแหลมออกมาคอยเขมวพุงอยู่เรื่อยๆออกกำลังกายยังไงมันก็ไม่ออกหลังทำไปแล้ว3เดือนรู้สึกว่ากลับมามีความสุขกับการใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับผมนัทนี้จะมารีวิวผลหลังจากการที่ได้ดูดไขมันตัดแต่งหน้าอกไปได้3เดือนครับดูดไขมันบริเวณหน้าท้องกับคุณหมอไปป์แล้วก็ตัดหน้าอกกับคุณหมอเอ็ดดี้ครับก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจมีหน้าอกแหลมออกมาคอยเขมวพุงอยู่เรื่อยๆออกกำลังกายยังไงมันก็ไม่ออกหลังทำไปแล้ว3เดือนรู้สึกว่าเสื้อผ้าเนี่ยลดไซส์ลงแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นจาก oversize ตอนนี้ก็ใส่ไซส์ M คนรอบข้างจะทักกันเยอะว่าผอมลงไปทำอะไรมาพอมีคนทักเยอะๆก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามั่นใจผมมีแผลอยู่ประมาณ 4-5 จุดที่เนี่ยก็นัดให้ผมมาทำเลเซอร์ทุกๆ3 week เขาก็การันตีจนพอใจขอบคุณคุณหมอไปป์แล้วก็คุณหมอเอ็ดดี้ทำให้หนุ่มปลายๆอย่างผมรู้สึกมั่นใจแล้วรู้สึกว่ากลับมามีความสุขกับการใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งดูดไขมันเนี่ยผมก็ถูกฝังหัวมาตลอดเหมือนกันว่ามันอันตรายมันเจ็บพอได้ทำจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรอย่างที่คิดอย่าลังเลครับถ้าอยากทำอะไรต้องรีบทำ